หลายคนอาจไม่รู้พระเอกซุปตาร์สองคนนี้เป็นเพื่อนซี้ต่างช่อง เชื่อว่าหลายคนไม่เคยรู้มาก่อนแน่ๆว่าพระเอกดังสองคนนี้เขาเป็นเพื่อนกันที่สนิทซี้กันสุดๆแม้จะอยู่ต่างช่องก็ตามสำหรับณเดชน์ คูกิมิยะพระเอกซุปตาของวิก3พระราม4และพระเอกวิกหมอชิตอย่างธันวา สุริยจักรซึ่งความสนิทของทั้งคู่นั้นอยู่ด้วยกันมานานตั้งแต่ยังไม่เข้าวงการด้วยซ้ำโดยณเดชน์รู้จักกับธันวาตั้งแต่ตอนที่ได้มาอยู่บ้านของผู้จัดการเอสุภชัยและเข้าฝึกเรียนการแสดงพร้อมๆกันแถมทั้งคู่ยังเข้าเรียนพร้อมกันมหาวิทยาลัยเดียวกันจบพร้อมกันอีกด้วยจากวันนั้นมาจนถึงทุกวันนี้ทั้งสองหนุ่มยังคงซี้ปึ้กไปมาหาสู่กันตลอดสมกับเป็นมิตรภาพที่ยาวนานแน่นแฟ้นจริงๆ